To be careful what we doing each day. เราต้องรักษาใจของเราแล้วเราก็ต้องดูแลสำรวจชีวิตของเราในแต่ละวันด้วยนะคะ In Proverbs chapter 22 verse 24 to 27 says ในพระธรรมสุภาษิตนะคะบทที่ 22 ข้อที่ 24 ถึง 25 นั้นได้กล่าวไว้ว่า Do not make friends with a hot-tempered person. Do not associate with one easily angered. อย่าเป็นเพื่อนกับคนเจ้าโทโสหรือคบหาคนขี้โมโหนะคะ Or you may learn their ways and get yourself ค่ะ ensnared. เกรงว่าเจ้าจะเรียนรู้ทางของเขาและเอาตัวเองไปติดกับดัก In this message นะคะ teaches us that don't be friends with people who will explode easily. ในพระคัมภีร์นะคะได้สอนเราว่าอย่าเป็นเพื่อนกับคนที่อยู่ๆก็แบบระเบิดตุ้มขึ้นมา You don't understand, come to ask me. หลายครั้งนะคะ ถ้าพี่น้องไม่เข้าใจอะไรขอให้พี่น้องเข้ามาถามข้าพเจ้า
Amen.
Therefore, we will not use the method of attacking people. เพราะฉะนั้นเราจะไม่ใช้วิธีการโจมตีคนนะคะ Because at the end of the day, we will be filled with negative thoughts. Attack, attack, attack. เพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยค่ะเราจะเต็มไปด้วยความคิดในแง่ลบนะคะ ก็คือการโจมตีโจมตีแล้วก็โจมตีคนอื่นเขาเนาะ You are hurting God's sheep by sowing hatred seeds. คุณกำลังทำร้ายลูกแกะของคุณนะคะ ก็คือลูกแกะของพระเจ้านะคะ ด้วยการหว่านเมล็ดพันธุ์แห่งความเกลียดชัง This also encourages them to develop gossiping habits and viewing others in a negative way. รวมถึงส่งเสริมให้พวกเขามีนิสัยเสียที่ชอบนินทาและก็มองคนอื่นในแง่ลบ Don't forget our God is love. อย่าลืมนะคะว่าพระเจ้าของเราเป็นพระเจ้าแห่งความรักนะคะ He doesn't hate anybody. พระเจ้าไม่ได้เกลียดใครนะคะ God loves everyone. พระเจ้ารักทุกคน but He hates the sin. แต่พระเจ้าทรงเกลียดความบาป The sermon as a gossiping sermon. อย่าใช้คำสอนนะคะ หรือใช้ธรรมาสน์ของพระเจ้าเป็นที่ในการนินทาคนอื่น ฮาเลลูยาสรรเสริญพระ